สวัสดีครับตัวที่เห็นเป็นกล้องโซน f ฟแคม s ลิมเป็นกล้อง Full HD ขนาดเล็กนะครับออกมาในนาม e h o s o n o f f จริงๆก็กล้องทรงนี้เหมาะกับใช้ในบ้านนะครับเขาเขียนว่าเป็น smart home security camera สามารถที่จะใช้กับ Google ได้นะครับ Alexa ก็ได้เข้าใจว่าน่าจะเชื่อมกับระบบของ e v l i n k ได้นะครับกล้องตัวนี้มีฟังก์ชันเพิ่มตามนี้นะครับมีความสามารถในการ รับเซ็นเซอร์ประตูได้มีความเคลื่อนไหวเปิดไฟได้รวมถึงมีความสามารถที่จะเปิดปิดผ้าม่านได้ตามนี้นะครับอื่นๆก็พวกสมาร์ทปลั๊กอะไรพวกนี้ครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันสำหรับสเปคของตัวนี้ก็ตามนี้เลยครับเป็น full hd นะครับแล้วก็มี night vision แล้วก็มี two way audio นะครับ motion sensor ร,รวมถึงอะลามซีนต่างๆ สามารถที่จะเก็บวิดีโอขึ้นคลาวด์นะครับรองรับ RTSP โปรโตคอลซึ่งก็เป็นโปรโตคอลมาตรฐานของวิดีโอทั่วไปนะครับสำหรับตัวนี้ใช้ไฟ5โวลต์1แอมป์ก็เป็นกล้องขนาดเล็กภายในนั่นเองนะครับมาดูหน้าตานิดหนึ่งโอ้ก็เล็กๆใช้งานน่าจะโอเคกับภายในวางบนทีวีวางบนตู้เย็นอะไรประมาณนี้ครับนี่เลยเล็กๆแบบนี้นะครับ ในกล่องมีแถมน็อตกับพุกให้1คู่นะครับมีกาว2หน้า 3M นะครับค่อนข้างดูดีลวทีเดียวแล้วก็มีคู่มือครับคู่มือเป็นสีเดียวกับพวกสมาร์ทปลั๊กเลยนะครับมีสายไฟมาให้ตัวนี้เป็นตัว usb a to usb c นะครับแต่ว่าไม่มีอะแดปเตอร์มาในกล่องนะ ไม่ได้แถมอะแดปเตอร์มีแค่สายฉะนั้นคุณก็ใช้อะแดปเตอร์เก่ามือถือก็ได้5โวลต์1แอมป์นะครับสีค่อนข้างสวยด้านหลังจะเป็นลำโพงนะครับมีปุ่มรีเซ็ตอยู่ตรงนี้ t y C นะครับด้านหน้าซีลมาให้ด้วยเข้าใจว่ามีรับแสงกับอินฟราเรดนะครับตัวกล้องสามารถถอดได้นะครับคุณก็สามารถที่จะแงะด้านหลังนิดนึงแล้วถอดออกมาเลยเนี่ยครับตัวนี้เป็นกล้อง ค่อนข้างดูดีสามารถที่จะเอาไปแปะที่อื่นได้ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะแต่ยังไม่เห็นขาตั้งอย่างอื่นนะครับคิดว่าเอาไปแปะถ้าแปะเนี่ยตัวลำโพงมันจะถูกแปะกับด้านหลังอาจจะลำโพงไม่มีเสียงนะเบื้องต้นลองดูก่อนในการใส่เมมโมรี่การ์ดของโซนับแคมสลิมนะครับก็ให้คุณคว่ำกล้องลงแบบนี้แล้วก็คว่ำเมมโมรี่ลงแบบนี้เป็นไมโคร SD นะครับแนะนําว่าให้ใช้สีแดงเทาขึ้นไป 64กิกนะครับคว่ำลงแบบนี้เลยแล้วก็กดเข้าไปใช้เล็บกดน่าจะไม่ถึงนะครับให้คุณใช้เข็มหรือลวดแบบนี้กดเข้าไปลึกๆนะครับอ่าโอเคไม่เด้งออกมาแล้วนะถ้ากดกดอีกทีนึงก็จะเด้งออกมาครับแบบนี้ใช้ลวดคลิปหนีบกระดาษนะครับกดลึกๆนะอ่าโอเคจะได้ยินเสียงแกร๊กเบาๆนะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นคุณก็ประกอบเข้าไปยังตัวฐาน ค่อยๆนะครับเดี๋ยวหักอ่าโอเคเสร็จแล้วเนี่ยครับคุณก็จะได้ทรงนี้แบบนี้ตัวฐานกับตัวกล้องแยกกันได้นะครับอ่าหลังจากนั้นก็เสียบสายไฟนะครับผมเชื่อมต่อไว้แล้วแหละเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะนำคลิปที่เชื่อมต่อมาให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้มารีวิวเพื่อไม่ให้ยาวเกินไปหลังจากที่เปิดก็จะเห็น ไฟอินฟาเรดสีแดง2องดวงแบบนี้ขึ้นมานะครับจะมีไฟอีกสีหนึ่งเป็นไฟสถานะอยู่ทางซ้ายมือกรณีที่เราหันหน้าเข้าหากล้องนะครับตอนนี้กล้องบูตขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะเชื่อมต่อ w i ไฟ2.4นะครับกล้องถูกเชื่อมต่อ wiFi 2.4ไปแล้วเราก็แอดเข้าไปในตัวแอป e-willing นะครับ internet internet ผมแอด กล้องเข้าไปในแอป e v l i n g แล้วครับอยู่ในนี้นะครับเป็นตัวแรกนี่เลย c คม s lim นะครับอ่าโอเคมาแล้วเร็วด้วยนะครับสำหรับกล้องตัวนี้ก็เป็นกล้องจากยี่ห้อ Sonoff นะครับ Sonoff แคมสลิมเป็นกล้องตัวเล็กๆสามารถเอามาเชื่อมต่อกับเซนเซอร์สามารถเซนเซอร์แล้วก็ไปเปิดไฟอะไรมาเนี่ยมันจะนโยงกันเป็นซีนได้นั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานเบื้องต้นก็เข้าไปดูที่กล้องเลยครับ เป็นความละเอียด Full HD นะครับตัวนี้เหมือนเขาบีบเอาข้อมูลค่อนข้างเยอะเพื่อให้ขนาดเล็กนะครับก็จะประมาณนี้ตอนนี้ความละเอียดอยู่ที่ s d นะครับเป็น Full HDR เป็น Full HD จะค่อนข้างชัดขึ้นมาหน่อยสีก็สวยกว่าด้วยนะครับตอนนี้ผมใช้มือถือ Android นะอ่าโอเคนะครับชัดแจว๋วคลิปเลยนะครับลองดู เดี๋ยวลองมาดูการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับเมนูด้านล่างสามารถถ่ายภาพได้ถ่ายวีดีโอได้สามารถโทรไปยังกล้องได้โอเคอ่าเหมือนแบบมีเสียงตรงนี้ครับสามารถที่จะโทว์เวทอคค่อนข้างเสียงดังนะครับสามารถที่จะเอาไว้หน้าบ้านหน้าออฟฟิศก็ได้กรณีที่อยู่ใต้ชายคานะครับหน้าออฟฟิศก็ไปวางตัวเล็กๆประมาณนี้ส่วนเมนูถัดมานะครับ ประวัติการใช้งานคุณสามารถที่จะเก็บขึ้นคลาวได้นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นวิดีโอบนคลาวนะครับสามารถที่จะเลือกโหมดได้เก็บบนคลาวได้สามารถสั่งซื้อได้นะครับส่วนฝั่งขวาเป็นวิดีโอบนเครื่องนะครับถ้าเกิดคุณใส่บริการแล้วคุณก็จะเห็นนะครับผมถอดบริการออกนะถัดไปบริการคลาวครับเช่นเดียวกันการเข้ามาคลาวก็คือตัวนี้จะเป็นการเลือกว่าจะใช้แบบไหนนะครับคุณต้อง เลือกก่อนนะว่าคุณจะจ่ายแบบไหนนะครับการแชร์คุณสามารถแชร์ให้กับแอคเคาท์อื่นของ e i n ี i n g ได้เหมือนอุปกรณ์ e i n ี i n g ทั่วไปนะครับแล้วก็ภาพเหตุการณ์ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้คลาวแล้วก็เขาจะเก็บขึ้นคลาวกรณีที่มีการแจ้งเตือนมีการตรวจสอบอะไรพวกนี้ครับภาพเหตุการณ์จะเป็นประมาณนี้ส่วนตรวจจับความเคลื่อนไหวก็สามารถเปิดใช้งานได้ครับ ถ้าเกิดมีคำเคลื่อนไหวต่างๆนะครับเตือนแบบมีเสียงอ่อนไวสูงปานกลางนะครับบันทึกโอเคประมาณนี้สำหรับโหมดการแจ้งเตือนก็ค่อนข้างเสียงดังพอสมควรนะครับตัวนี้เป็นการแจ้งเตือนกรณีที่เตือนมีการเคลื่อนไหวพบการเคลื่อนไหวนะครับ เนี่ยครับจะมีเสียงขึ้นมามีเสียงทางนี้นะครับบอกว่า motion detect นะครับประมาณนี้แท็บ t o view เขาจะขึ้นมาเตือนบนมือถือแบบนี้นะครับก็แ็บ t o view ก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับเขาจะเด้งขึ้นมาแอปแบบนี้แต่เมื่อสักครู่คือมีเสียงดังก็จะดังมากนะครับเสียงดังวู้วูขึ้นมาด้านหลังเพราะว่าด้านหลังตรงนี้จะมีลําโพงอยู่นะครับถัดไปส่วนการตั้งค่าครับสําหรับการตั้งค่าก็จะมีเรื่องของ เปลี่ยนชื่อนะครับมีตำแหน่งมีการแชร์พื้นที่คลาวก็จะเป็นหน้าเดียวกันกับเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็ตัวชี้วัดผมไม่แน่ใจคืออะไรส่วนตรวจจับความเคลื่อนไหวก็คือปานกลางสามารถกำหนดขอบเขตเวลาของการตรวจจับความเคลื่อนไหวได้อย่างเช่นเราต้องการที่จะให้ทำทุกวันตรวจจับเฉพาะกี่โมงถึงกี่โมงแบบนี้เราสามารถกำหนดได้แต่ผมให้ตรวจสอบ2ี่ชั่วโมงนะครับ ถัดไปการบันทึกบอุปกรณ์ตัวนี้ไม่ได้ใส่ครับไม่ได้ใส่มูลีการ์ดนะครับตั้งค่าเพิ่มเติมตัวนี้ก็ระดับเสียงลำโพงต่ำครับไม่ต้องดังมากนะครับแล้วก็ระดับเสียงไมโครโฟนรับเสียงได้ดีตัวนี้เป็นโปรตโตคอลคุณสามารถเปิดโปรตโตคอลนี้แล้วก็เอาเครื่อง nvr มารับจาก ip เบอร์นี้ได้ n vr ก็คือ nvr พวก nvr เครื่องบันทึกต่างๆอะไรพวกนี้กำหนดฟิก ip แล้วใช้โปรตโตคอลนี้ RTP มารับได้นะครับผมเปิดเอาไว้เวลาเชื่อมต่อโอเคให้กล้องเริ่มทำงานใหม่ก็คือรีบูตนะครับถัดมาเป็นทัศนวิสัยตอนกลางคืนก็คือในวิชั่นครับลองปรดูในวิชั่นสักนิดก็โอเคถือว่าชัดในระดับหนึ่งนะครับแสงอินฟราเรด จริงๆแค่2ตัวแต่ก็ส่องได้ไกลนะถือว่าโอเคอยู่นะครับประมาณนี้ก็โดยรวมมุมกล้องกว้างดีนะครับเหมาะสำหรับเอาไว้ในห้องในบ้านมุมอับอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะโอเคแต่ว่าโดยรวมผมรู้สึกว่ากล้องตัวนี้ค่อนข้างร้อนนิดหน่อยนะครับพอจับจับดูก็อุ่นๆนะ ไม่น่าจะอุ่นขนาดนี้แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้อุ่นมากนะครับสามารถจับได้แต่เบื้องต้นเท่าที่ดูก็จะดีตรงที่สามารถที่จะเอาไปเชื่อมกับตัวแอป e v e l i n k ได้สามารถสร้างซีนเชื่อมต่อได้นะครับก็โอเคค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับก็เอามาฝากแค่นี้เดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะเอาวิธีการรีเซ็ตแล้วก็วิธีการตั้งค่าซีนกับแอป e v e l i n k มาให้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ท่านหนที่มีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนก็ คอมเมนต์เอาไว้ได้เดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ